แต่กรณีนี้มันเป็นปรากฏการณ์หนึ่งที่สะท้อนออกไปได้เรื่องหนึ่งว่าถ้าเป็นปฏิบัติการปกติ
อืม
ไม่มีใครตั้งข้อสงสัย
ตอนนี้ไม่ปกติ
แต่ถ้าเหตุการณ์ไม่ปกติถือว่าเป็นเรื่องอันตรายอย่างยิ่งสำหรับองค์กรที่ชื่อว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
เขาบอกว่าการที่เข้าตรวจค้นบ้านบิ๊กโจ๊กตอนเช้ามันเชื่อมโยงมาจากคดีนี้
คดีของ มินนี่ครับ
มินนี่กับใครนะ
ว่ามินนี่กับบิ๊กบอสตานครับ
บอสตาลครับ
ในงานนั้นบิ๊กโจ๊กร้องเพลงกับมินนี่ครับ
เออ
มินนี่คือหนึ่งในเครือข่ายบัญชี
โอ้โห
ม้าและเกี่ยวพันกับขบวนการบ่อนออนไลน์ฟอกเงิน
ใหญ่นะ
และเกี่ยวพันในคดีอื่นๆครับ
ซึ่งซึ่งซึ่งจับตอนเดือนมิถุนาใช่ไหม
ใช่และมินนี่นั้นเกี่ยวพันกับมือขวาของบิ๊กโจ๊กนั่นคือภาคภูมิพิสมัย
นั่นแหละสิ
ลึกลับมันมาจากเรื่องเดียวที่โยงเข้าบิ๊กโจ๊กนั่นมาจากคดีบอสตาน
ครับ
บอสตานคือประธานสโมสรลำพูน เอฟ ซี
เดือน
ลำพูนวอริเออร์
เดือนพฤษภาหกหกบอสต้นพี่ชายของบอสตาเนี่ยถูกจับก่อนเออ
ถูกจับ อ่า
ครับ
ต่อมาต้นเดือนต้นเดือนเนี่ยบอสตานก็ถูกจับยึดทรัพย์เป็นพันล้านครับ
อืม
ตอนนี้เข้าคุกอยู่ครับ
ครับ
ยังไม่ประกันตัวตำรวจตอนนี้องค์กรนี้เละเป็นโจ๊กครับ และปัญหาคือนายกรัฐมนตรีจะเอายังไงอ่ะพี่วี
คำถามคือสองสามเหตุการณ์ใหญ่มาเกิดขึ้นช่วงนี้และมาเกิดขึ้นในช่วงที่ท่านนายกจะประชุมกตลใช่ไหม
อ่า ใช่
วันที่ยี่สิบเจ็ดเพื่อตัดสินว่าใครจะเป็นผบตรคนใหม่
อืม
ไม่แปลกครับวันนี้ประธานกตลนายกเนี่ยผู้สื่อข่าวไปถาม ท่านนายกเนี่ยตอบเลยนะบอกว่าเป็นเรื่องใหญ่ครับเล่นกันหนักบุกค้นบ้านบิ๊กโจ๊ก
อ่า
นี่
เราเคยเห็นไหมครับ
ครับ
นายตำรวจระดับผู้บัญชาการ ปราบปรามการทุจริตทางเทคโนโลยี และนายตำรวจ ผู้กำกับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและรักษาการ
<laughs>
ผู้บังคับการทางหลวงครับ
รักษาการทางหลวงนู่นเหรอ
ใช่
แล้วมันเกี่ยวอะไรกันเนี่ย
ท่านเป็นอีกตำแหน่งหนึ่งตำแหน่งจริงคือผู้
อ๋อรักอ๋ออนุรักษาการ
อ่าอันนี้คือปปท
รักษาการทางหลวงนี่คือบิ๊กต่อก็ส่งไปดูแลแทนใช่ไหม
คือ อ่า บิ๊กก้อง
อ๋อบิ๊กก้อง
อ่าจิรภพภูริเดชส่งไปทำหน้าที่รักษาการอีกตำแหน่งหนึ่งเพื่อเคลียร์เรื่องส่วยทางหลวงนั่นคือบิ๊กเต่ากับบิ๊กเจี๊ยบครับสองคนนำทีมบุกบ้านรองผบตรครับ
เออ จับลูกน้องนะฮะมีข้อกล่าวหาถึงลูกน้องของบิ๊กโจ๊กเนี่ยรวมทั้งหมดแปดนาย
แปด นาย
และวันนี้จับครบหมดแล้วครับสั่งล่าสุดครบแล้วครับ
ครบแล้วนะครับพลตำรวจตรีนำเกียรติธีรโรจนพงศ์อันนี้ข้อมูลตำรวจ
ครบแล้วครับ เออ
พลตำรวจเอกเขมรินทร์พิสมัย
ครับ
พลพันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัย
จับแล้วครับล่าสุด
พันตำรวจโทคริส
อืม
ปริยเกต
ครับ
พันตำรวจเอกอาริศคูประสิทธิ์รัตน์
เขาจับแล้วครับ
พันพันตำรวจโทชานนท์อ่วมทร
อืม
สิบตำรวจเอกณัฐวุฒิหวัดแววสิบตำรวจเอกอภิสิทธิ์คนยงครับ
ครับ ทั้งแปดเนี่ยค้นกี่จังหวัดนะหกจังหวัด
หกจังหวัดครับ
นะฮะ
เละเป็นโจ๊กไหมล่ะครับ
ครับ
นี่ผมบอกให้อย่าบอกนะ ว่าการบุกค้นบ้านผบตรเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่รู้ว่าเป็นบ้านผบตร หนึ่งในบ้านเลขที่นั้นผู้ครอบครองคือพ่อของบิ๊กโจ๊กครับ สองรถที่อยู่ที่นั่นรู้ว่าเป็นรถบิ๊กโจ๊กครับสามเวลาเขาปฏิบัติการในการบุกค้นจับกุมเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจล้อมตั้งแต่ท้ายซอยยันต้นซอยและคอยสกัดเฝ้าระวังอยู่หมดแล้ว
คือไม่ให้เข้าออกโดยหลักวิธีการแล้วหน่วยหน่วยจับตอนเช้ามืดเนี่ยใช่ไหมเขาเรียกว่าหน่วย
เออ
cleaning อะไรนะ cleaning day เนี่ย
คอมมานโดด้วย
cleaning day เนี่ยเขาจะไปตอนหลังคือแบบเคลียร์หมดแล้ว
อืม
เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมีทั้งหมดกี่นาย สองแสนสามหมื่น นาย
เออ
งบประมาณประจำปีก็ เจ็ดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาท
จริงๆงบประมาณรายปีตกประมาณสองแสนล้านครับ
ครับ
งบเฉพาะค่าราชการค่าใช้จ่ายเรื่องเงินเดือนประมาณแสนล้านครับ
เออนะ
ตำรวจตอนนี้องค์กรนี้เละเป็นโจ๊กครับ และปัญหาคือนายกรัฐมนตรีจะเอายังไงอ่ะพี่วี
คำถามคือสองสามเหตุการณ์ใหญ่มาเกิดขึ้นช่วงนี้และมาเกิดขึ้นในช่วงที่ท่านนายกจะประชุมกตลใช่ไหม
อ่า ใช่
วันที่ยี่สิบเจ็ดเพื่อตัดสินว่าใครจะเป็นผบตรคนใหม่
อืม
ไม่แปลกครับวันนี้ประธานกตลนายกเนี่ยผู้สื่อข่าวไปถามท่านนายกเนี่ยตอบเลยนะบอกว่าเป็นเรื่องใหญ่ครับ
อ่า ครับ
ปัญหาเริ่มใหญ่มาแล้วครับและผูกพันกันอีกหลายเรื่องแต่จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
อืม ครับ
นายกพูดสองสามครั้งว่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่บ้านบิ๊กโจ๊กวันนี้เรื่องใหญ่ครับ เรื่องใหญ่ครับ
เรื่องใหญ่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆ
และตอนนี้ล่าสุดเมื่อบ่ายสามครึ่ง
อ่า
ท่านนายกเปิดบ้านพิษณุโลก คุยกับบิ๊กเด่นผบตรคุยเรื่องอะไรพี่โอว่า
ผมว่าคุยเรื่องบิ๊กโจ๊ก คุยเรื่องการแต่งตั้งผบตรนี่แหละครับ
<laughs> มันเกี่ยวข้องกันแหละสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน
อืม
สัมพันธ์ซึ่งกันและกันเรื่องนี้
สัมพันธ์แน่นอนครับ
ครับ
บิ๊กโจ๊กพยายามอธิบายชี้แจงกับทุกคนบอกว่าการออกหมายศาลขอหมายศาลเพื่อค้นบ้านรองผบตรเนี่ยมันต้องมีความผิดชัด
เออ
นะ ไม่ใช่แค่แจ้งศาลแค่บ้านเลขที่ต้องบอกมาด้วยว่าคืออะไร
ใช่ไหม
เออพี่วีไม่งั้นเนี่ยไอ้ทางศาลก็ไม่ออกหมายให้นะ
ฟังบิ๊กโจ๊กไหมฮะ
อ่ะ
ว่าเรื่องหมายศาลเรื่องตรวจค้นเป็นยังไงครับ
ถ้าจะค้นบ้านผมมันต้องบอกศาลว่าเป็นบ้านของพลเอกสุรเชษฐ์ถูกไหมครับแต่นี้ศาลเขาก็ไม่รู้ท่านไปถามศาลได้เลยศาลเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นบ้านผมผมถามว่าการจะค้นบ้านรองผบตรเนี่ยมันมีพยานหลักฐานเพียงแค่นี้มันค้นได้หรือเปล่าล่ะ ถูกไหมวันนี้ยังไม่มีความผิดเกี่ยวกับผมเลย จะมาค้นบ้านผมอยู่ๆไม่งั้นก็ไปค้นบ้านใครเขาก็ได้ก็วันนี้ท่านเชื่อไหมว่าไม่หาคนสั่งไม่ได้ นะครับหาคนสั่งไม่ได้แต่ไม่เป็นไรคือเรื่องนี้ใครทำต้องรับผิดชอบนะก็ทราบอยู่แล้วว่านิสัยผมผมเป็นนักสู้อยู่แล้วนะครับนะครับ
ถึงตอนนี้หาคนสั่งไม่ได้
อืม
แต่ทิ้งท้าย <laughs> ทิ้งท้ายน่ากลัวมาก
ผมเป็นนักสู้
ผมเป็นเลือดนักสู้เรื่องนี้ผมไม่ยอมอยู่แล้ว
อืม
คนสั่งใครอ่ะ
ไม่รู้
คนขอหมายศาลใครอ่ะ
ไม่รู้
เพราะเหมือนกับว่า
แต่คนที่รู้มีสองคน
คือ
หนึ่งผบกปปท
อ๋อต้องรู้ดิ
บิ๊กเต่า
บิ๊กเต่าต้องรู้ดิ
สองผู้บัญชาการ นะครับไอ้ไอ้เทคโนโลยีสืบสวนทางเทคโนโลยี
ครับ
บิ๊กเจี๊ยบ
ต้องรู้ต้องรู้
ต้องรู้สองคนนี้ต้องรู้ครับ
คำถามถ้าขอหมายศาลและลงชื่อบิ๊กโจ๊กเนี่ย
อืม
อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งไหม
ใช่เป็นอีกแบบครับ
แต่นี่แต่ถ้าขอแค่บ้านเลขที่ขอหมายศาลเนี่ยก็เกิดขึ้นอย่างที่เห็น
ไม่ว่ายังไงก็คือการบุกค้น
ครับ
บ้านบิ๊กโจ๊กชนิดที่กำลังบอกเป็นในในว่า ทีเองข้าไม่ว่าทีข้าเองอย่าโวย
เออ
นี่นายตำรวจอีกท่านหนึ่งอยู่ในกลุ่มที่ เป็นผู้บัญชาการเหมือนกันนะพี่วี
เออ
สำนักกฎหมายและคดีเขาเรียกสกค
ครับ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ ท่านบอกว่ายังไงครับ ท่านบอกว่าการกระทำทั้งหมดไม่ได้เป็นการกลั่นแกล้งบุคคลใด
เออ
และขอปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นเรื่องความขัดแย้งภายในองค์กรตำรวจหรอก
ครับ
ในช่วงที่มีการโยกย้ายข้าราชการตำรวจและการสรรหาบุคคลที่จะมาดำรงตำแหน่ง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับท่านยืนยันว่าอย่างนั้น
เออแล้ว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 ก็บอกด้วยซ้ำไปนะว่าไม่รู้ว่าเป็นบ้านบิ๊กโจ๊กนะ
อ่า
เจ้าหน้าที่ไปไม่รู้บ้านบิ๊กโจ๊กนะ
นี่ นี่ถ้าท่านไตรรงค์ผิวพรรณไม่รู้
ไม่รู้นะ ไปตามบ้านเลขที่นะ
คนนักนักข่าวยังรู้เลยครับว่าบ้านตรงนั้นน่ะหลังไอ้ไอ้หลัง
เสียหลังสามสี่หลัง
สี่ห้าหลังอ่ะ
ครับ
ตรงวิภาวดีเป็นบ้านของบิ๊กโจ๊ก
ครับ
มอเตอร์ไซค์ในปากซอยมันยังรู้เลยครับ
<laughs> เขาบอก
ถ้าท่านไม่รู้นะผมว่าท่านประหลาดมากแล้วล่ะ
เชื่อไหมเชื่อไหม
ผมไม่เชื่อ แต่กรณีนี้มันเป็นปรากฏการณ์หนึ่งที่สะท้อนออกไปได้เรื่องหนึ่งว่า ถ้าเป็นปฏิบัติการปกติ
อืม
ไม่มีใครตั้งข้อสงสัย
ตอนนี้ไม่ปกติ
แต่ถ้าเหตุการณ์ไม่ปกติถือว่าเป็นเรื่องอันตรายอย่างยิ่งสำหรับองค์กรที่ชื่อว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
เขาบอกว่าการที่เข้าตรวจค้นบ้านบิ๊กโจ๊กตอนเช้ามันเชื่อมโยงมาจากคดีนี้
คดีของ มินนี่ครับ
มินนี่กับใครนะ
ว่ามินนี่กับบิ๊กบอสตาลครับ
บอสตาลครับ
คดีนี้คนที่ส่งสัญญาณชัดมาตั้งแต่เช้า
อืม
คือตำรวจชุด เทคโนโลยีสอบสวนสอบสวนทางเทคโนโลยี
และแน่นอนครับมาพร้อมกับคลิปปล่อยมาเนี้ย
เนี่ยเนี่ย
มาพร้อมๆกันเลยนะ
ใช่
คลิปนี้เริ่มอาละวาดมาพร้อมๆที่บิ๊กโจ๊กร้องเพลงกับมินนี่นะ
คนถ่ายสิทธาเนี่ยทนายสิทธาเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวเขานั่นแหละ และถ่ายในงานนั้นบิ๊กโจ๊กร้องเพลงกับมินนี่ครับ
เออ
มินนี่คือหนึ่งในเครือข่ายบัญชี
โอ้โห
ม้าและเกี่ยวพันกับขบวนการบ่อนออนไลน์ฟอกเงิน
ใหญ่นะ
และเกี่ยวพันในคดีอื่นๆครับ
ซึ่งซึ่งซึ่งจับตอนเดือนมิถุนาใช่ไหม
ใช่
เออแล้วเอาเดือนเดือนสิงหาเดือนสิงหาครับ
ตอนนั้น เดือนสิงหานี่แหละ นะครับตอนนี้ผบ.ตร.ก็ยอมรับว่าเกี่ยวพันกับเครือข่ายมินนี่
ลองไปฟังทั้งผบ.ตร.และก็บิ๊กโจ๊กที่ว่ากรณีมินนี่เนี่ยเชื่อมโยงกันแค่ไหนครับ
อันนี้ยังยังไม่ได้ ได้ยินนะไม่ได้ยินนะเกี่ยวกับเรื่องของมินนี่มินนี่นะ
อ่าพอพอเห็นคลิปที่ที่ที่ท่านอ่า
คลิปที่ท่านสุรเชษฐ์ไปร้อง
อ่ารองโจ๊กไปกินงานเลี้ยงกับงานเลี้ยงของของมินนี่ยังคะ
ยังยัง ยังไม่ได้ดูเรื่อง
ที่เผยแพร่โซเชียลนะ
ยังไม่ได้ดูเนื่องจากเมื่อกี้เมื่อเช้าก็ประชุมอยู่
คือผมต้องเรียกว่าวันนั้นเนี่ยมันเป็นวันเลี้ยงเลี้ยงลูกน้องนะครับเลี้ยง ผมก็ถือโอกาสเลี้ยงลูกน้องไปในตัวแต่ว่า ใครจะเอาใครมาผมก็ไม่รู้นะครับเอา ส่วนผู้หญิงคนดังกล่าวเนี่ยผมเรียกว่าผมไม่รู้จักแล้วผมก็ไม่ไม่มีความเชื่อมโยงไม่มีการติดต่อไม่มีเบอร์โทรศัพท์นะครับนะเพราะฉะนั้น ก็ต้องเหมือนที่ผมเรียนนะครับว่าเราเป็นตำรวจนะครับนะ เราเปิดผมนี่เป็นคนเปิดตัวแล้วใครเข้ามาก็เข้ามาหาได้หมดนะ
ผมไม่เกินเปิดตัวใครเข้ามาก็เข้าหาได้หมด
คดีนี้เกี่ยวพันกับมินนี่และมินนี่นั้นเกี่ยวพันกับมือขวาของบิ๊กโจ๊ก
ครับ
นั่นคือภาคภูมิพิสมัย
นั่นแหละที
และเขามีจิตปฏิพัทธ์ต่อกัน และนำมาสู่การบุกทลายขุมข่ายเหล่านี้ ลึกลับมันมาจากเรื่องเดียวที่โยงเข้าบิ๊กโจ๊กนั่นมาจากคดีบอสตาน
ครับ
บอสตานคือประธานสโมสรลำพูน เอฟ ซี
เดือน
ลำพูนวอริเออร์
เดือนพฤษภาหกหกบอสบอสตามเนี่ยนะ
อืม
ประธานสโมสรพิษณุโลก เอฟ ซี พี่ชายของบอสบอสบอสต้นพี่ชายของบอสตาเนี่ยถูกจับก่อนเออ
ถูกจับ อ่า
ครับ
ต่อมาต้นเดือนต้นเดือนเนี่ยบอสตานก็ถูกจับยึดทรัพย์เป็นพันล้านครับตอนนี้เข้าคุกอยู่ครับ
อืม ครับ
ยังไม่ประกันตัว
อืม
เห็นไหมล่ะและส่วนมินนี่วันนี้เขาบอกว่าศาลให้ประกันตัว แต่ทั้งหมดมันจะเกี่ยวพันกับเรื่องราวเฉพาะบ่อน หรือเกี่ยวพันกับเรื่องของตำแหน่ง ไม่มีใครรู้แต่ปรากฏการณ์นี้ ฟ้าผ่าที่สตช.ครับ
แต่บิ๊กโจ๊กแน่นอนเขาบอกต้องจับตาต่อไปคนอยากบิ๊กโจ๊กก็บอกว่าเป็นแมวไม่ใช่เก้านะสิบนะ <laughs> สิบเนี่ยรอวันบิ๊กโจ๊กจะเอาคืนไหม